วงการบันเทิงมันไม่แน่นอน หนูเล็ก ก่าก๊า เปิดพูลวิลล่าหรูหราที่เขาใหญ่ นี่สิขยันจนรวยของแท้ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ขยันทำมาหากินสุดๆ สำหรับตลกสาวชื่อดัง หนูเล็ก ก่าก๊า ที่ไม่ขอนั่งๆนอนๆอยู่เฉยๆ เพราะคิดเสมอว่างานในวงการบันเทิงเอาแน่เอานอนไม่ได้ และไม่อยากให้ลูกชายน้องวินต้องมาลำบาก ล่าสุดเจ้าตัวก็ขอหันมาจับธุรกิจใหม่ ด้วยการทำบ้านพักพูลวิลล่าที่เขาใหญ่ ที่บอกเลยว่าสวยงามวิวอลังการน่าไปเที่ยวพักผ่อนมาก โดยหนูเล็กได้โพสต์บ้านพักพูลวิลล่าพร้อมแคปชั่นบ้านแบบเรียบง่ายสบาย แต่วิวตอนถ่ายรูปสุดปังค่ะ อีก หก เดือนเข้าพักได้เลยครับทุกคน ถ้าไปพักอยากได้อะไรพิเศษเพิ่มบ้างคะ ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ งานนี้หนูเล็กจึงได้ถือโอกาสเปิดบ้านให้เห็นกันชัดๆ พร้อมทั้งรีวิวทุกมุมให้เห็น โดยเจ้าตัวยังบอกด้วยว่าบ้านหลังนี้เป็นพูลวิลล่าสไตล์นอร์ดิก ที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจและแรงทรัพย์ ในการสร้างมาให้สวยและลงตัวสุดๆเริ่มต้นปีใหม่ด้วยการรีวิวพูลวิลล่าเขาใหญ่สระซีทรู เปิดใหม่ล่าสุดบ้านสไตล์นอร์ดิก เพดานสูงโปร่งเย็นสบาย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ พักได้ไม่เกิน สิบสาม ท่าน หน้าบ้านกว้าง จอดรถได้ สามถึงสี่ คัน สระว่ายน้ำเกลือ ผนังกระจกใส สามคูณเจ็ด เมตร หลุมปาร์ตี้ริมสระซีทรู พร้อมเตาปิ้งย่าง สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว ห้องน้ำใหญ่พร้อมอ่างอาบน้ำ สุขภัณฑ์แบบวินเทจ คาราโอเกะครบเซต ห้องทานอาหารริมสระว่ายน้ำ อุปกรณ์ครัวครบ ทำอาหารได้ สวนส่วนตัว ลานดาดฟ้าส่วนตัว มีแม่บ้านให้บริการ เพื่อความสะดวกสบาย มีรปภ.รักษาความปลอดภัยในโครงการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร้านอาหารเครื่องดื่ม อยู่หน้าโครงการ เปิด แปดโมงเช้า ปิด สามทุ่ม